วันนี้อุ๊ยศรีมีผักละกับดอกหมากเจ้า มีใผกึ๊ดตึงหาครัวเก่าอุ๊ยพ่อง แต่ก่อนเต๋าไฟอุ๊ยจะเป๋นจาอี้นะ มีใผมาตันผ่อเต๋าไฟเก่าของอุ๊ยพ่องเจ้า คลิปนี้อุ๊ยถ่ายไว้เมินแล้ว ก่ำลังได้มาลงหื้อผ่อ วันนี้แก๋งดอกหมากใส่ผักละใส่ป๋าแห้งเจ้า แต่ก่อนอุ๊ยเอาเต๋าฮังโลตั้งใต้ฝาบ้าน หลายคนเลยก็จะบอกว่า อุ๊ยศรีระวังไฟไหม้บ้านเน่อ บ่าเดี่ยวนี้อุ๊ยแป๋งครัวใหม่ แป๋งงามแป๋งดีแล้วนะ บ้านตี้อุ๊ยอยู่นี่อายุเป๋น 30 ปี๋เลยเน่อ เก่าทรุดโทรมไปต๋ามสภาพเจ้า อุ๊ยแต๊บ่มีปัญญาแป๋ง บ่มีปัญญาซ่อมละ จะรอลูกหลานมาแป๋งหื้อ เขาก็ต้องฮีบต้องหาเหมือนกั๋น เฮาเป๋นป้อเป๋นแม่ก็ต้องสร้างไว้หื้อเขาเจ้า ต๋อนแป๋งคลิปแรกๆ อุ๊ยก็อายอยู่นะ เต๋าไฟบ่งาม โอ้ย ใผจะไปกึ๊ดไปฝันว่าจะดังเมื่อเฒ่า ได้ไปออกแผวรายก๋านทีวี เจอดาราดังๆ แล้วก็ได้มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าน ใผตี้ก่ำลังท้อกับชีวิต อุ๊ยศรีขอเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเน่อเจ้า เฮาต้องเจื้อว่าชีวิตเฮาตึงจะดี เยียะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวโอกาสก็ตึงเข้ามาเจ้า บ้านบ่าเดี่ยวนี้มากิ๋นข้าวกับอุ๊ยศรีก่อนเน่อ สู้ๆ กั๋นต่อไปเจ้า ขอบคุณทุกคนเลยตี้ติดต๋ามอุ๊ยศรีมาตลอด อุ๊ยขายหยังลูกหลานก็จ้วยกั๋นซื้อ แต่บ่ปออุ๊ยไลฟ์สดก็จ้วยกั๋นเข้าไปสนับสนุน ถ้าบ่มีทุกคนก็บ่มีอุ๊ยศรีวันนี้ละเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า